หากใครที่เคยชมหนังสยองขวัญจากญี่ปุ่น ก็จะรู้ว่าทั้งผี ปีศาจหรือสัตว์ประหลาดนั้นมีเยอะแยะมากมาย แล้วก็หลอนน่ากลัวสุดๆ ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย โดยวันนี้โอเคยูไลค์จึงได้รวบรวม สิบ ภูตผีปีศาจในตำนานของญี่ปุ่น ก็ลองมาดูกันนะ ว่ามันจะมีตัวไหนบ้าง แล้วมันจะน่ากลัวที่สุดจริงหรือเปล่า ไปชมกันเลยครับ ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดูโอเคยูไลค์ ผีบนแท็กซี่ แผ่นดินไหวและสึนามิที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเอ็ด ได้สร้างความเสียหายให้กับญี่ปุ่นอย่างใหญ่หลวง แม้ปัจจุบันเหตุการณ์นี้จะผ่านมาถึง สิบ ปีแล้ว แต่ผู้คนก็ยังคงหวาดผวาเมื่อต้องคิดถึงเรื่องเหล่านี้อีกครั้ง โดยมีเรื่องเล่าของกลุ่มผู้ขับแท็กซี่ที่ได้เจอดีกันมาแล้วไม่รู้กี่รายต่อกี่รายว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิประมาณหนึ่งสัปดาห์ คนขับได้รับผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งตอนเที่ยงคืน เธอบอกช่วยไปส่งที่ย่านมินามิฮามะหน่อย ซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอขับไปได้สักพักจึงฉุกคิดได้และเอ่ยว่า ย่านนี้โดนคลื่นยักษ์พังไปหมดแล้วนะคุณ ไม่มีใครอยู่หรอก เธอนิ่งไปสักพักแล้วจึงตอบว่า นี่ฉันตายแล้วเหรอ คนขับถึงกับสะดุ้งพอเขาหันกลับไปดูที่เบาะหลัง เธอก็หายไปเสียแล้ว หมูดูดวิญญาณ คาตะคิราอุวะ คือวิญญาณของลูกหมูที่เกิดมามีดวงตาสีแดงและมีหูเพียงข้างเดียว ตัวของมันจะมีสีดำสนิท และเมื่ออยู่ใต้แสง พวกมันจะไม่มีเงาให้เห็นซึ่งสิ่งที่น่ากลัวก็คือหากเห็นลูกหมูดำเช่นนี้วิ่งมา คุณจงอย่าให้มันวิ่งลอดผ่านใต้หว่างขาของคุณล่ะ เพราะว่ามันจะดูดวิญญาณของคุณไป จนต้องเผชิญกับความเจ็บปวดและรุนแรง ดังถูกดูดลงสู่ขุมนรกเลยก็ว่าได้ ซึ่งวิธีป้องกันตัวเองจากคาตะคิราอุวะ คุณก็เพียงแค่ย่อตัวลงไป นั่งคุกเข่าหรือไขว่ห้าง เพื่อไม่ให้มันวิ่งลอดใต้ขาได้ก็แค่นั้น ปีศาจแมงมุม โจโรกุโมะคือชื่อของปีศาจแมงมุมที่มีลักษณะเป็นมนุษย์ผู้หญิงครึ่งคนครึ่งแมงมุม มันมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นสาวสวย เพื่อหลอกล่อเหล่าผู้ชายที่หลงไหลในความงาม จนต้องเดินตามไปในที่ลับตา แล้วก็ถูกมันจับกินเป็นอาหาร เคยมีเรื่องเล่าว่ามีซามูไรผู้หนึ่งได้พบกับโจโรกุโมะ เขารู้สึกแปลกๆและไหวตัวทันจึงฟันดาบใส่มันไปหนึ่งทีจนโจโรกุโมะได้รับบาดเจ็บและวิ่งหนีไป ซามูไรจึงได้เดินตามรอยเลือดนั้นไปจนถึงบ้านร้างหลังหนึ่งและเขาก็แทบช็อกเมื่อได้เห็นร่างมนุษย์ที่ถูกพันไว้ด้วยใยแมงมุมนับสิบสิบชีวิต ผีตัวขาด มีนักเรียนสาวคนหนึ่งได้เกิดหล่นลงไปตรงกลางรางรถไฟจนทำให้ร่างของเธอถูกรถไฟทับขาดเป็นสองท่อนเธอเสียชีวิตในทันทีวิญญาณหลุดออกจากร่างเธอโศกเศร้าและเสียใจมากที่ต้องกลายเป็นผีแล้วเธอก็เกิดความอาฆาตพยาบาทโกรธแค้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอต้องมีสภาพเช่นนี้โดยในทุกๆคืนเธอจะถือเคียวหรือเลื่อยและใช้ข้อศอกคลานไปมาจนเกิดเป็นเสียงเทเกะเทเกะซึ่งเป็นที่มาของชื่อผีตัวขาดและหากใครที่พบเธอแล้วหนีไม่พ้นก็จะถูกเธอใช้เคียวตัดออกเป็นสองท่อนเพื่อให้กลายเป็นเทเคเทเคตัวใหม่ต่อไป เฒ่าทารก โคนาคิจิจิหรือเฒ่าทารกมันเป็นปีศาจที่สามารถแปลงกายเป็นได้ทั้งคนแก่หรือเด็กทารกซึ่งหลายคนอาจจะเคยผ่านตากับปีศาจเฒ่าทารกนี้จากอนิเมะอสูรน้อยคิทาโร่ซึ่งปีศาจเฒ่าทารกในเวอร์ชั่นนี้ก็อาจจะดูน่ารักเป็นคนดีและคอยช่วยเหลือคิทาโร่ตัวเอกของเรื่องอยู่บ่อยๆแต่ถ้าเป็นตามตำนานพื้นบ้านนั้นปีศาจเฒ่าทารกจะดูแตกต่างโดยสิ้นเชิงโดยมันจะดักรอคนอยู่ข้างทางถ้าเป็นร่างคนแก่ก็จะขอให้ช่วยแบกไปหน่อยสงสารเถอะฉันเดินไม่ไหวหรือถ้าเป็นร่างเด็กก็จะร้องไห้งอแงหาแม่อ่อนขอขี่หลังพาไปส่งบ้านหน่อยซึ่งตอนแรกน้ำหนักของมันจะเป็นปกติแต่พอผ่านไปสักพักน้ำหนักของมันก็จะเพิ่มมากขึ้นและล้มทับเหยื่อจนขาดใจตายในที่สุด สาวคอยาว หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งในตอนกลางวันนั้นเธอก็จะดูเหมือนคนทั่วไปที่ใช้ชีวิตปกติแต่เมื่อถึงตอนกลางคืนเมื่อไหร่เธอก็จะกลายร่างเป็นโรกูโรกุบิหรือสาวคอยาวที่น่ากลัวสุดๆว่ากันว่าคอของเธอนั้นสามารถยืดออกได้ยาวถึงห้าหรือสิบเมตรเลยก็ได้แต่บางก็ว่าสาวคอยาวบางตัวสามารถถอดหัวลอยออกจากร่างได้เหมือนอย่างกับผีกระสือของไทยเพื่อออกไปกัดกินดื่มเลือดเหยื่อที่เป็นพวกชายขี้เมาดื่มเหล้าจนหลับไป โดยเชื่อว่าหญิงที่กลายร่างเป็นสาวคอยาวนั้นเกิดขึ้นจากการผิดหวังในความรักมีอาการป่วยทางใจจนวิญญาณต้องหลุดลอยออกไปในทุกค่ำคืนที่นอนหลับ สาวหิมะ สาวหิมะหรือยูกิออนนาเรื่องเล่าของเธอนั้นมีมากมายจากหลายท้องถิ่นแต่รวมๆแล้วก็จะกล่าวถึงหญิงสาวที่ซ่อนตัวอยู่ในหิมะที่คอยลักพาตัวเด็กๆหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ไปหรือบางทีแค่ได้พบเจอแล้วจ้องตากับเธอก็อาจถูกฆ่าตายได้ มีเรื่องเล่าว่าชายคนหนึ่งได้หลงติดอยู่ในหิมะจนเกือบตายแต่สาวหิมะก็ได้เข้ามาช่วยไว้และพาไปดูแลรักษาก่อนจากกันสาวหิมะได้สั่งว่าห้ามมิให้บอกเรื่องนี้กับใครมิเช่นนั้นจะต้องเกิดเรื่องร้าย จนเวลาผ่านไปชายคนนี้ก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งและอยู่ด้วยกันชายหนุ่มรู้สึกว่าภรรยาของตนหน้าเหมือนสาวหิมะมากจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังเท่านั้นแหละผู้เป็นภรรยาจึงเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาว่าเป็นสาวหิมะไหนแกสัญญาว่าจะไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังไงล่ะสาวหิมะโกรธมากแต่เห็นแก่ว่าเราก็มีลูกด้วยกันจึงไว้ชีวิตสามีและขอให้เขาสัญญาว่าจะดูแลลูกให้ดีก่อนที่เธอจะหายจากเขาไปตลอดกาล กัปปะ กัปปะเป็นปีศาจที่ได้รับความนิยมรู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งในญี่ปุ่นเองและทั่วโลกกัปปะมีลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งเต่าที่ด้านบนจะมีจานกลมๆและมีน้ำหล่อเลี้ยงไว้ตลอดหรือบ้างก็ดูคล้ายคนหัวล้านที่มีผมแซมอยู่รอบๆเหมือนไข่ดาว ตัวกัปปะอาศัยอยู่ในแม่น้ำลำคลองแต่มันก็สามารถขึ้นมาบนบกได้มันชอบแอบมองผู้หญิงสาวๆสวยๆและจับตัวไปข่มขืนมันชอบลักพาตัวเด็กๆส่วนคนหรือสัตว์ที่ลงมาว่ายน้ำมันก็จะจับกดน้ำให้ตายเรียกได้ว่ากัปปะคือปีศาจที่โคตรจะชั่วสุดๆเลย และถ้าคุณได้เจอกับมันแล้วจงพยายามอย่าต่อสู้กับมันในน้ำจงอยู่บนบกเอาไว้แล้วให้คุณจงรีบโค้งคำนับมันก่อนมันจะคำนับตอบเพราะมันเป็นปีศาจมารยาทดีจังหวะนี้แหละครับรีบเพ่นเลย ตุ๊กตาโอคิคุ ในปีคศหนึ่งพันเเก้าร้อยสิบแปด เด็กหนุ่มชื่ออิคิสะได้ซื้อตุ๊กตามาให้น้องสาววัยสามขวบที่ชื่อคิคุโกะ ซึ่งเธอก็รักและหวงตุ๊กตาตัวนี้มาก ไม่ว่าจะไปไหนหรือทำอะไรก็ต้องหิ้วกอดเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปด้วยตลอด แต่อยู่มาวันหนึ่ง คิคุโกะเกิดล้มป่วยหนักและเสียชีวิตลง ทางครอบครัวจึงตัดสินใจนำตุ๊กตาที่เป็นของรักของคิคุโกะให้เข้าไปอยู่ในสุสานเป็นเพื่อนกับเธอด้วย และตั้งชื่อให้ว่าตุ๊กตาโอคิคุ จนผ่านมาอีกหลายปี ทางครอบครัวจึงสังเกตเห็นว่าตุ๊กตานี้ทำไมผมถึงยาวขึ้นมาเองได้ ช่างแปลกและน่าขนลุกสุดๆ จนสุดท้ายทางครอบครัวจึงได้นำตุ๊กตาโอคิคุไปที่วัดมันเนนจิ และได้อธิบายทุกอย่างให้หลวงพ่อฟัง จากนั้นตุ๊กตาโอคิคุก็ได้อาศัยอยู่ที่วัดมันเนนจิ จวบจนถึงปัจจุบัน สาวปากฉีก สาวปากฉีกนั้นเป็นเรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยโบราณว่ามีซามูไรผู้หนึ่งแอบจับได้ว่าภรรยาไม่ซื่อตรงต่อเขา เขาโกรธมากจึงใช้ดาบฟันไปที่ปากของเธอจนฉีกถึงใบหู แล้วเธอก็ตายในที่สุด วิญญาณของเธอโกรธแค้นไม่ยอมไปผุดไปเกิด และอยู่มาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งเธอจะโผล่ออกมาพบกับเด็กสาวที่อยู่เพียงลำพัง โดยเธอจะสวมหน้ากากอนามัยปกปิดปากเอาไว้ แล้วถามเด็กสาวว่า ฉันสวยไหม ถ้าเด็กตอบว่าไม่ เธอก็จะควักกรรไกรออกมาแล้วตัดเด็กสาวออกเป็นสองท่อน แต่ถ้าตอบว่าใช่ เธอก็จะเปิดหน้ากากออกให้เด็กสาวดู แล้วก็จะมอบรอยยิ้มปากฉีกถึงใบหูเช่นเดียวกับเธอ ให้เด็กสาวคนนั้น หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆ ก็ให้กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ และตอนนี้ OKyouLIKEs ก็มีระบบสมาชิกแล้ว เพียงแค่คุณกดปุ่มสมัครที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาท คุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนมอบกำลังใจให้กัน เพื่อที่จะได้มีผลงานเช่นนี้ให้ชมกันอีกต่อไป ขอบคุณมากครับ